สวัสดีสวัสดีพีเอฟซีทุกคนเด้อวันนี้นับพบก,กับช่องของดิมดาสาวน้อยร้องสารทุกคนวันนี้ต้องดีจะพาทุกคนมาเบิง่งอันเพือนเอิ้นยังกาะที่แบบเอาเทียนมาอันแทกมันบอกแทกงกนโตูพือนเอิ้นาอยังก็ะเย็นหัวเดี๋ยวไม่เวิร์ที่แทกแม่ก่อนตอนเล่นพือนแทกหัววะเอาประมาณเนแบบี่ยเราจะไหนเอาต้นเอากันไปวัดพร้อมเราจะไปเบิ่งวัด ว่าเพิ่นเฮ็ดอย่างนายวัดเพราะว่าเห็นเมตู้เพิ่นเกี่ยมเครื่องเกี่ยมนู่นเกี่ยมนี่เนาะทับรับไม่แด้แทะหมวะกอะวิ่งสอบแต่เบลมือลูกขดแต่หู้ขัดมือสั่งเตะสอบเลยน,นี่ได้ปะเรียบร้อยปะ แล้วก็ชิไดเอาเสื้อผ้าไปพร้อมเนาะเอาใส่้อทุกอย่างกันบอกแม่พับเป็นอะไรพับทุกอย่างพับทุกอย่างอ๋อน,นี่หอม oh. มาดึงหอมมากกลมกอมมากน้องดีไอแม่เพียนเยันหัวมีเคบอสนี่ม mm hmm. ีย้อยผมอีกได้น้องดีนะบ่แม่โอ้ยบ่แม่เลี่ยงเล่นๆเนดะนี่เอ็ดดาพับเสื้อสินี โอ้โหทุกคนเสื้อตัวนี้เป็เสื้อได้ที่แบบตัวที่สร้างนราไม่ตุกตอนนั้นเะทุกคนอืมไม่ค่อยเห็นได้นุ่มเด็ตอนนี้บม่ค่อยเห็นนุ่มเพอมันน้อยหมดเสื้หลายนุ่งเต็มตัวสิคะวะเนาะประกาศเดี๋ยวนี้พวกพี่ลุงกำน้อยเดี๋ยวรับเสื้อพอแล้วไม่เวอร์โอ้หัวลูกหนังโอเค เรียบร้อยจะเอาเครื่องไปไว้วัดไม่สูดไม่สูดอันเทียนเอาใส่ถุงยางน้ำกันเนี่ยเป็นบ่เทียนเอาใส่ถุงยางน้ำกันเนี่เป็นบ่ใส่บ่ใส่ไปเดี๋ยวจะห่อแล้วก็ไปเพิ่มเพิ่นเอาใส่เพิ่มเต่มนี่ต้นเงินต้นเงินต้นมีแต่ต้นเงินบ่มีต้นคำเพป็นเอาเงินละเดี๋ยวต้นเงินนี่อันนี้ใบห้าพันอันนี้ใบสองพันโย่เออไม่ได้เขียน่ยงไส้วะ แม่คือตอนนี้คือว่ามีเขียนเจอเดียวตอนนี้พวกเขียนวะเขียนซื้อใส่ไหนเ,เขียนยี่ใส่พวกเห็ยนกับตรเขตรงตอนนั้นอะซองต้นอย่ากจะเอาไปวัดแล้ววัดแหงไฟเพิ่งจับอันนี้แห่เพราะมันบอกหรือเปล่าไม่แน่ใจโอ๋อทนบุญทางนี้ก็ได้ มืัอนี้จะไปเบิ่งต้นเบิ่งกันจังหวัดเบิ่งเพิ่นเอาไปละเบอ่อเพราเมื่อกี้บ่ได้เบิ่งให้แน,น่ใจเนาะบางทีบางคนเพิ่นก็เอาไปละแต่อตงงเอาไม่เอาเพื่อนอย่างเมื่อเช้าตอนนี้เพิ่นก็เปิดเพลงตึ้งตั้งตึ้งตั้งอยู่ในบ้านยันคลิปที่นี่คือคือนิคสิทธิ์กับฟางนี่ตอนนั้นบ่อนที่แม่เิ่นตากไว้พอนเนาะ ฮอ,อนเนาะมึงน่าจะแดงเบบ่ำดำไปไปไปพักเมื่อกี้นี่มันดำทุกคนไม่เว้นเขียนเขียนใบนี้ให้แม่ตู้บุญมีแล้วก็เท็ดตู้อันตู้อย่างไหนะอีกอันึ๋อ,อแกะบะแกะบะแกะบะรวมบา้บาน kicong, ini nak, ini saya bersuka dengan ini. Why? Wow. Yup, lah. ของแมตู้บุญมี่แล้วก็อีกตัวนึงที่เป็นแก้บะตัวนี้แก้บะ,ะมันบอก่อรีมแกบ้านแกะบะรวมบ้านทุกคนบุญบ้านนี่อย่างพ่อเท่าสมาคม เมื่ออื่นพันธิมาเริม่มเมือถือเทียนท่านนี้ไปห่อแล้วลูกจบออกเพื่อนเด้อโดยจุกออกอันลูกกงเห็นดอกเพื่อนเอาพระธาตุเอาเยังมีเทียนได้ละคันลูกเห็นแล้วพระธาตุเพื่อนเด้ลูกเอาไปลูกไปเกี้ยวเสื้อหนังของเพื่อนเลยนะโดยเกี่ยมเครื่องเรียบร้อยเกี่ยมออกไปวัดกันไม่ไม่ไปทุกปีกระเทียทุกปีเนาะไม่ก็ไปอ่ะอันนี้จะเป็นเทียนเวียนหัวทั้งห้าคนเอาแม่ไม่กร แม่จะไปวัดแม่ยังไม่ไปเถอะไปเรียบอันนี้นะมันขี้อันนี้ไวในนี่บอกไวในก่อนเสื้ออ่ะไหวแม่อ่ะมเดินท่ายวไปตั้งกันใช่ไหมตั้งกันแล้วกันไปทุกคนอย่าไปเจอกันยวนเลยเพราะว่าเครื่องอันหลายเนาะเครื่องยังเกินจับไปท่าไปว่ได้เดี๋ยวต้องดีจะเป็นคนจับเครื่องให้น้องด้า กับรถคนกัคนมุ้คทุกคนคันแหกก็คือดูดูใหญ่เลยนี่ทุกคนสีญมามหทเียบ้อยแล้วเดี๋ยวจะเอาอันที่ไปว้ถึงวัดก่อนถาอเป็นตอไ้ไเงินบัอนมเอาเมียนเถอะเลยตั้งไว้แถวนี้เลยวะอันนี้่ะ Thầy Phuân Cơng đi Nói Ướp Nói, Còn má kìa ừ. Đôi Chia nóng nóng ra nóng ra đôi Đôi <laughs> ไม่คิดเสืออย่าเอานี่เมียนนี่พอนบอกรู้สึกว่าของเราน้อยกว่าของอื่นเนอะเสื้อไม่น,นี่ทีอันนี่คืนปลักขึ้น ียบร้อยเนาะแล้วไ่ตู้กับมาว่ะอันนี้อย่างไม่ตู้บาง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 ไห้ตัวบางที่ีเอาไปไว้ไหวพระว่ะตัวบอกว่าไหวไน้ำพรอง ่ลุมคนไ่ให้ขัดต้มเมนบอก่มไม่ได้ขัดต้มอันนี้ไปกับิตังโก้ไปกับินอนเป่โก้ นายขต้มนายขต้มไป่นะเนาะนายทวเหลืองนี่พอจะจมพรพระลมกับพัดมาเลยน้องด้าไปซวยเวียบคนแปอวเขียงเมื่อกี้ที่น้องดีมขึ้นเลยคนเดียวคือน,น้องด้าทำงาน่งไปตัวตวคุูมิลี <c oughs> เ,เขียงมาว่ะ <c oughs> เย็นเลยนี่เดี๋ยวเอาซุปเข้าอ่ะอือนี่เมื่อกี้นุ่งถีมเอาฟืนไปใส่ย้อมหม้อไปวะยิงย้อมสวยมาขอบกระโปรงพูนมันหักเู่เป็นมันบอกหับโอ้นักเงินของมันเสียเยากเจ็ดสิบพันนะนี่มันนี่ลูก ไปนี่เอ้ยเอาเออนี่เรียบร้อยใครจะซักเปิลเอาเออเอาบ่วงมาบัดนี้นะก็เปลี่ยนทุกว่าจีเอ็กซิ๊บเยอะเกินไปเอาหน้าแม่สามมีเลขสามเอ็กคนล่างมาพอเราตัดเอาอยู่ฮันจิกกันแล้วอือึ๊บเอาสามมันเอาไว้พุ่งก็ได้เอานนี่ะพอแล้วเราจะเก็บขามาเฮ็ดตั้งซุกอยู่ก็บเด็กผมตั้งโอ้อะ Mm hmm. เอาอาแเพชรไปนี่ก่อนลูกเขี่ยกันไปรางฝ่ามอแม่ก่อน่มอโอ้พอลมแล้วพอยเร็พมาฮอไข่น่เร็วเต้ตเจะปนใส่ใส่มันแบแล้ว่มอมันร้อ่บแค่ด้วยก็จะขึ้นไปเนี่ มาละเฮ้ยพอองำนมก่อนมากินเลยดิร้านนี้มันสิเกียบทมาว่าทขาต้องมาช่วยเลี้ยงคนเดี๋ยวไม่สมารถแล้วเดี๋ยว เห็นวอลทุกคนเมื่อไหร่ที่ไอดีมเฮ็ดเรียกลามันซีมักซีวิตเป็นปัญหาเกิดแต่กับเกิดแต่กับอะไรก็เกิดแต่กับคนอื่นไม่เกิดเกิดแต่กับจะเย็นละตี้ยก็จะเย็นละตี้ยเตี้ยเตี้ยบ้านะ เ่าว่างะว้าวมันคือมันคือเหนียวแั่นีแล้วตอน,นีแล้วเราจะลองเห็มัดีดีดีกว่าเขาควรห้ดีดีมันสีเลีอยจะเือือ เลี้มเพื่อนผัดอันเล้ยเพออะไรปป่ะอรโอ้ยืน้ำกลอันนี้้ยกลอม่มีคนเห็ดเลยดิแม่ทะเลนี่เอาดังแม่มาให้ลูกเดี๋ยวนี้ เฮ้ยได้ังี้แค่ขอก็ต้มปิดวะเป็นก็แค่ขี้ลาย

นี่เป็นหอลาเวนปานะ่น,นอน,นแบบคือคนแบบสิกมาหาเตม,มาร์่ขนาดนี้หาเตมขนาดหาเตม,มารงขนาดนี้นวางเห็นอันเดีว,วานะน้อยหาเตมารมาแต่สาวหนอ อาบอม่อะอาวบเม่ละกเจรถมาเอาไ้ด้านนี้ดถึงถ่ายเธอรถอันดูตีอยู่พุนคุนเอาเข้าเข้ามาน่าจะกอฮะบายเจนรถลองโอเคชิมอลมาโอเอ้ยน ดนาลาท่านหนึ่งจิ็นเนาะจิ็นเป็นอิศตรงเนาะมาเลยแค่บางฝ่ฮะเอาเนาะไปตู้เห็นด้ว ไปเยม่วง<ส><น>มา,ท,างทันทีนอนยุสองเป็นตะนอนก็แต่ระด็ได้เป็นจุ่มินอซอวงกเยเอไนั่งดนแล้หิวม่ตู้ปีไม้นี้ระวังใช้คอคำดีๆได้บุษัน่นมานี่โบเห็นก็เอาไปลักปดยี่ห้องนอนเพื่อเเาลักลักน่บ เอาเราบเซอร์ฮะเฮาเซอก็ได้ปุปยังซของเฮาบเซียไปตู้ใช้คอคำเฮาบเซียขาดเฮากอนเล็กปุ๊ของเขาไปตู้ของเฮาละติก็นเล็กปุู๊ขาดหน่อยดีว่าว้ายขาดขาดแตนกีสองค่ คัดไปตื้มเงินอะไรตื้มหลายได้ตอแรงมาของเราตัวหมาขาดตัวหมาน้ำขาดสาวเค็กเมื่อคืนบรนได้นอนว่าเค็กสิวขึน้นกูนี่กระติ๊บหน,น้าโคตรขาว เราไปบ่คนี่เป็นกึรุ่นเท่าได้หรอหนอมเข่าว่ได้มันสูงเกิดปัญหาเกิดปัญหาที่ห้าทางแกไม่เจอสูงน้ำ

ลามเมาเป็นเจ้าของวงนี่เจ้าของวง่นอี่ก็ไม่วกนอันนี้เราวงเป็นตัวอันนี้วงวงห่อข้าต้มแน่ผัวเพื่อนโทงมา อันนี้เบา้นยไปดินาสกุลผมไม่เคยผูเบาโนยป่ะจ๊ะเดี๋ออกอาการไรได้แก้มแดงก็เอามาเอามาเหนแล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้เสืองบุญบาแล้เอาหงนแล้วเพราะเดี๋ยวนี้เอันบุญบาดแล้วโบมีคนไปนอนเฝ้า วางนนันนเขียามหลังส้างเกกไว้ก่อนดีนคนเเลวแบบล้างหลายเพราะว่ามีคนบอกอยู่ว่าเฮ็ดทานรึเด้อยามหลังอ้ยคงแถ่วเนื้อบ้านนี่ก็ไปวะวานะ บนไหนดูคือบนขวดพิษอ่ะเอาไปเอามาได้เป yeah. oh, yeah. ็นคนยกเครื่องเสื้อเพื่อนซ้ำเอานนั่นนยกยกเครื่องเสื้อเขาว่าจะเอียงไปหาเวียกเองเกียดเนีโง่คือแบบเองไปเองแล้วบอกว่านั่งงามๆอะไรกัได้เแ็ดเวียงามเมืองไหนคือเมืองที่ไหนอุษานั่งงามๆที่ใส่เวียกใส่ ปูแม,มลล่ละมาเดินลงตอนาคุณฮันพอกได้หามเล็กขนนดะส <c oughs> กระเตอเคทุกคนต้องสำนึกนี้กันสิประมาณเนาะอยา,ากก็ไล่ไปมีเพ่อนหตุ้มเนาะทุกคนทีน่นี่จะมีดกดไลค์กดแชร์กดสตงท้าเพื่อเป็นกำลังใจและดีลจไม่เป็นไร พี่คนคุณะค่โอเคนเต่น้นตืน้นตื่นเต่ <drilling> <fry es> ่เ่นเ้